สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ กับผมส้มเช้งครับ ขับขี่ปลอดภัยมั่นใจ AC Power ครับ คลิปนี้สาวก Revo หรือจะเป็นรถในค่ายไหน ติดตามชมด้วย โจทย์ของคันนี้มาต้องการนุ่มขับสบาย ทางเรียบได้ทางขรุขระก็ดี จัดดังนี้ครับ คันนี้จัดไปโช้คหน้าเป็น OEM 2.5 จาก Profender โช้คหน้าตัวนี้มาพร้อมสปริงที่เคเลตมาพอดีกับโช๊คอัพมีขนาดลูกสูบ 60 มิล ปรับ adjust ได้ 8 ระดับคำว่าปรับ adjust 8ระดับนั่นหมายถึงปรับแล้วส่งผลทางฝั่งขายุบของโช้คซึ่งทำให้เวลาปรับแล้วโช้คจะ firm ขึ้นนั่นเอง ปรับถึง 8 ระดับด้วยกันสำหรับด้านหลังเป็น OEM 2.5 เช่นกัน มีขนาดลูกสูบ 60 มิลเท่ากัน ตัวนี้เนี่ยเมื่อมีการบรรทุกหนัก หรือว่ามีการนั่งเพิ่มเติม หรือมีการใส่สัมภาระต่างๆ สามารถปรับ adjust ได้เหมือนตัวหน้า และ signature ของร้านเรากันโคลงหน้าหลังจาก AC Power ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าลูกค้าเวลาเดินทางไกลนั้นจะต้องมีทางโค้งทางตรงต่างๆทำกันโคลงหน้าจะช่วยทำให้ handling พวงมาลัยขับดี ทางตรงรถตรงขึ้น ทางโค้งเข้าได้คมขึ้น ส่วนกันโคลงหลัง AC Power Twin Arm จะช่วยในเรื่องของการทรงตัวทางด้านหลังเป็นหลักทำให้ลดการโยนตัวทางด้านท้ายทำให้ด้านท้ายไม่มีการส่ายหรือสะบัดนั่นเองนะครับชุดนี้สำหรับช่วงล่างนำเสนอเลยจบที่ราคา 80,000 บาท สำหรับคันนี้เพิ่มเติมด้วยความหล่อเข้าไปครับ คันนี้ครับรัดไปกับล้อจาก Lenso Wheel เป็นล้อรุ่น Deva นะครับ Deva ขนาดขอบ 18 คูณ 9 ET0 คำว่า ET0 นั่นหมายถึง offset มันจะออกมาเต็มเต็มซุ้มพอดี อิ่มๆออกมาพอดี ไม่หุบเข้าไปข้างใน แล้วก็ไม่ล้นออกมาจนน่าเกลียดนะครับ เพราะฉะนั้นใส่เข้าแล้วสวยมาก ล้อของ Deva จะมีลายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Deva คือมีการกลึงเงาตรงช่วงตรงกลางทำให้ดูแล้วมีความสวยงาม มีมิติในการขับขี่ เวลาที่ล้อวิ่งจะเห็นเลยว่ามันดูสวยมาก และยังคงความเป็น Lenso Wheel คือแข็งแรงทนทานนั่นเอง ล้อตัวนี้รับประกันงานสีนะครับ รับประกันสี 2 ปี รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งาน แข็งแรงทนทานแน่นอน ล้อจาก Lenso Wheel รัดด้วยยาง Toyo tries AT3 ขนาด 265 60 18 ยางตัวนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าดอกยางมีขนาดที่ไม่หนาจนเกินไป เพราะฉะนั้นในทางเรียบสามารถรีดน้ำได้ดี ในทางโค้งเข้าโค้งได้แม่นยำกว่ายาง AT ปกติ และยางตัวนี้ผลิตญี่ปุ่น เมื่อมีการลุยดินบ้างอะไรบ้างแบบนี้มันสามารถเขาเรียกว่าลุยดินได้โดยที่ยางไม่เกิดความเสียหาย ล้อยางชุดนี้จบที่ 55,000 บาท AC Power จบให้ครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับ ฝากกดกระดิ่ง Subscribe ด้วย คลิปหน้า EP หน้า มาเจอกันใหม่ว่าผมจะนำเสนอรถอะไรช่วงล่างแบบไหน ล้อหล่อๆแบบไหนฝากติดตามด้วยครับ